สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกระเพราหมูกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นนะคะนำไปต้มก่อน นี่เลยต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ ใช้หมูสามชั้นนะคะ วันนี้ผัดกระเพราอร่อยๆจ้า ก็จะมีพริกกับกระเทียมตำเอาไว้นะคะ สีแดงสดใสพริกหั่นซอย แล้วก็ใบกะเพรา เครื่องปรุงเราไปปรุงกันที่เวลาทำเลยนะคะ เราก็มาทอดหมูกันก่อนนะคะ เราก็ใช้น้ำมันพืชทอดนะคะ การทอดนะคะ จะไม่กระเด็นมีเคล็ดลับจ้า ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เวลาเราทอดหมูน้ำมันจะไม่กระเด็น ลองดูเลย สมพรลองดูแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า สมพรก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ มันจะยาวไปนิดนึงนะคะ เราก็หั่นเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็มาทอด ทอดเสร็จก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทอดไปเรื่อยๆเลยกว่านะจนกว่าหมูจะเหลืองหนังจะกรอบนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทอดนะคะของสมพรเองนะคะ นี่นะคะเราก็เปิดไฟกลางนะคะ ค่อนข้างแรงนิดนึง ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า หมูสามชั้นนะคะนำมาต้มให้สุกนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ เราก็นำมาทอดนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้ว เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า อันนี้ก็เป็นการทำแบบบ้านๆนะคะ ทอดแบบหนังอาจจะไม่กรอบฟูเหมือนของเขานะคะ แต่ก็ใช้ได้นะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆ ดูซิว่าจะกรอบน้อยกรอบมากนะคะ นี่ใกล้จะเหลืองแล้ว แต่หนังยังไม่ค่อยพองเลยนะคะ เขาทำยังไงกันเอ่ย อันนี้ก็ทอดแบบง่ายๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย น่ากินด้วย นี่นะคะ ใส่เกลือลงไปน้ำมันไม่กระเด็นเลย นี่ก็เป็นวิธีการทอดหมูไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ ถ้าไม่ใส่นะคะ เวลาทอดสมพรเคยแล้วนะคะ เด็นปุ้งปังปุ้งปัง หลบจะไม่ทันเลยนะคะ นี่ไม่กระเด็นเลยวิธีนี้ เพื่อนๆก็นำไปใช้กันนะคะ เวลาทอดหมู ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณครึ่งช้อนชา ประมาณ1ช้อนชา ใส่ลงไป นี่จ้า เหลืองแล้ว นี่เราก็จะได้หมูกรอบแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาหั่นกันเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นี่นะคะ นี่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ไปจ้า เราก็ไปทำการผัดกะเพรากันเลย ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เจียวพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ว้าว สีสัน สดสวย นี่เลยจ้า เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยเอาหมูลงไปนะคะ นี่หอมแล้วนะคะ ฉุนมากเลย จามเลยนะคะ นี่เจียวหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ว้าว ตามด้วยซอสหอยนางรม น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แห้งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป นี่นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เครื่องผัดกระเพราของเรา เคี่ยวให้งวดๆแบบนี้นะคะ เราก็จะนำหมูที่เราหั่นไว้ลงไปเลย นี่นะคะ เทลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ใส่ใบกระเพราลงไปเลยจ้า ก็จะได้หมูกรอบกรอบผัดกระเพราหมูกรอบนะคะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ นี่เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานกันเลยนะคะ ผัดกระเพราหมูกรอบมาเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆกำลังร้อนๆเลย ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานกันนะคะ อร่อยๆจ้า นี่กรอบอร่อยแซ่บ วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้าว่าจะมีเมนูอะไรมาอีก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน สวัสดีค่ะ